แซมกดอ่ะ กดสีเหลืองใช่ไหมอ๋อ
กดกดคลิกขวาที่ตัวละครแล้วกดเมนูที่ห้าครับ
อ๋ออันนี้ ลองดูอะ ดูว่าจะตีแรงไหม สองหนึ่ง โคตรเร็วคุณแซมพลังเท่าไหร่วะอุ้ย skill สวยอยู่นะ skill โคตรเท่ พลังเท่าไหร่นี่ เอาใหม่เอาใหม่ผมตีแรงอยู่แล้วเพราะพลังผมพลังเยอะแต่ skill เท่มาก นั่งได้ไหมนั่งสมาธิได้ไหมกด เอฟ หก อ่ะ มันน่าจะดู
มันมันดูพลังตรงไหนอะครับดูไม่เป็น
พอเกมนี้เหมือนมันจะไม่ให้ดูพลังนะผมรู้สึกต้องบอกมาแบบเจ้าของพลังอ่ะ กด P อ่ะ transaction ใช่มันดูพลังเพื่อนไม่ได้
น่าจะหนึ่งเก้าสองห้าเจ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ใช่ไหม หนึ่งเก้าสองห้าเจ็ดประมาณเนี้ย
เวลาคุณแซมจะ pvp คุณแซมไปเมนูไหน อันที่ห้าแล้วที่มันมีแบบ
คลิกขวาตัวละครแล้วก็คลิกอันที่ห้าครับเมนูที่ห้า
นับจากบนเลยใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบสองอันใช่ไหม
ใช่นับจากบนลงมาแล้วเมนูที่ห้า ใช่ใช่ใช่
สี่เหลี่ยม การเดียนอะไรนี่ใช่ไหมเอาไปเอาผม
ในภาษาจีนมันจะแปลว่าโต้เถียงกันอะไรเงี้ยแต่มันก็คือการประลองแหละ
อันนี้เดี๋ยวผม ผมกดอันนี้นะ แล้วก็มันจะมี dialog ขึ้นมาใช่ไหม เฮ้ยไม่ใช่
เมนูที่สี่เมนูที่สี่ผมพูดผิดเมนูที่สี่
อ๋อรูปดาบ อ่าแล้วก็กดไฟล์รอคุณแซมกดตกลงอันนี้ให้คุณแซมตีผมอยากดู skill ของอาชีพนี้ ลองดูนี่ หลบได้ อืม อืมหลบได้ไม่ล็อกตัวละครก่อนนะหรือว่ามันต้องเล็งเอง มันล็อกคลิกที่ตัวผมก่อนได้ไหม ลองตีดูดิ
แป๊บแป๊บนึงนะครับปิงมาละปิงมา
<laughs> โดน
ปิงมา
ใช่ยืนนิ่งเลย ผมว่าอยู่อ้าวคุณแซมออกนอกเขตนั่นน่ะ มันแพ้เลยนะ หรือหรือไปไหนนั่นน่ะ หายไปไหนแล้ววะ อย่าออกนอกเขต
ปิงผมมันมาหนึ่งศูนย์เก้าแล้วว่าอันหลังอะ
หนึ่งศูนย์เก้าพอกดได้อยู่ ถ้าสองร้อยกดไม่ได้ถ้าสองร้อยกดยาก เอาใหม่ ลองดู ลองลองล็อกผมแล้วลองล็อกเป้าผมแล้วลองสู้ดูเพราะว่าถ้า ถ้าล็อกเป้าไม่ได้ผมว่า skill แม่งยังหลบง่ายนะ อาชีพเนี่ย ชวนไปแล้วนะ กดไปแล้วเนี่ยอ๋อนี่คือ เออล็อกเป้าก็คือคลิกที่ตัวผมมั้งล็อกเป้าใช่ไหมห้ามออกนอกเขตสีแดง ไม่โดนเลย เพิ่งโดนทีเลย มีล็อกด้วยว่ะเอ้ยมีจับด้วย นี่ผมฟันมั่วนะ มีจับด้วยว่ะ อืมโอ้ยโดนอะไรเนี่ยโดนล็อกขาแล้ว ผมไม่รู้ว่า skill พุ่งผมอันไหนละอันนี้ทำให้ล้ม อันนี้ต้องดูว่าตัวอันไหนเป็น skill ใหญ่ของคุณแซมอะ skill ใหญ่อะ อันนี้ skill พุ่งผมเข้าไปแล้วมันจะ stun อันนี้ skill ล็อก แล้วก็ล็อกเสร็จแล้วก็ปั่น อันนี้ยิงแรง แต่ว่าคุณแซมต้องไป up พวกคัมภีร์ skill ด้วยเพื่อมันปลดเขาเรียกว่า buff อันนี้ผมตัวเนี้ยผมไปกดมาหมดแล้วไงมันเลยแบบ บางทีพอถึงมันจะตีแรงนะมันมี buff นู่น buff นี่มาเต็มไปหมด ลองยิงมา แล้ว skill มันก็เลือกเซตด้วย อันนี้พุ่งเข้าไปแล้ว กด E บ่ม พุ่งไม่ถูก ท่านี้น่าจะแรง เนี่ยสาม step เนี่ย อันนี้ล็อกผมเนี่ยล็อกแล้วก็ ปั่นอ่ะน่าจะแรง อารมณ์เหมือนอารมณ์เหมือนถังเว้ยแต่เป็นถังที่ใช้ ใช้ไอเขาเรียกว่าหุ่นยนต์สู้เพราะมันมีมีดลอยอยู่ข้างหลัง ผมตีโคตรแรง ผมผมสามารถกด skill หายตัวหนีได้นั่นน่ะ ใช่ กด skill ไหนเนาะ อืมมีสคือถ้า คุณแซมน่าจะออกไปนอกเขตมั้ยคือถ้าถ้าโดน skill งัดหรือ stun แหละมันจะมีบาง skill บอกว่าให้เรากดได้เว้ยเอาไว้หนี แต่ยังแค่เอาไว้หนีนะ ยังไม่ถึง
ใช่มันมันเหมือนกับว่าเวลาเรายิงอ่ะเราเคลื่อนที่ไม่ได้ต้องกด skill ช่วยอย่างเดียวอ่ะให้ถอยออกถอยออกอะไรอย่างนั้นอะ
อืมกับ skill แบบหลบแบบนี้ใช่ไหมแบบนี้ฮะ ใช่ ต้องเอาตัวพลังใกล้ๆกันมาถึงจะสู้สนุก ถ้าพลังห่างกันสู้ไม่สนุกอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวผมเอาฮิวมาก็ได้ครับเดี๋ยวเอาฮิวมา
เออ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยลองสังเกตว่า ใช่ค่อยไปเปิดก็ได้ เนี่ย มาเดี๋ยวผมไปโอ้โหแสงแดดแยงตาชิบเป่ง คุณแซมตัวนี้พลังเท่าไหร่ มันดูพลังไม่ได้นะ กี่หมื่นอะเท่ากันไหม จำ skill combo ไม่ได้นะ โอ้โหแสงแดดแยงตา <laughs> stun งัด ตาย พลังเท่าไหร่วะผมตีก่อนเพราะผมไม่รู้พลังเยอะไม่เยอะ ดูพลังหน่อย
สามหกหกสองสี่ครับ
ใกล้ผมนะ ผมอ้อยไม่ไม่ใกล้ผมสี่หกสาม <laughs> คนคนละโลก ห่างกันหมื่นหนึ่งผมว่าน่าจะยาก ผมตีชุดเดียวตายนั่นแหละ ลองขึ้นไหม ปักธงมันอีก feel หนึ่งอะ เกมเนี้ย โอ้ยแดดแยงตา แซมลอง combo ดีๆผมจะหลบมันก็จะสวนมั่งในบางครั้ง ทีไม่ถูกทีนั่นแหละ ต้องรู้ skill ก่อนนะว่า skill ไหนพุ่งเข้ามา skill ไหน combo อันนี้ skill ทำให้เพื่อนลำ <laughs> คนบ้า เออล็อกงัดแล้วก็ต่อได้ไหมตอนตอนงัดมันจะมี skill ต่อเว้ยแรงอยู่นะเนี่ยเนี่ย ต้องเคาะเนี่ยเนี่ยแรงอยู่นะคือผมหลุดไม่ได้เลยเนี่ย โดนไปครึ่งหลอดอะ แรงอยู่
ไม่ได้เล่นนานมาก
ใช่ใช่มันต้อง ของผมเข้ามาบุ้มเนี่ยงัดแล้วก็ปับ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 ปุ้มแล้วทุ่มไอ้นี้ก็แรงแล้วเนี่ยชุดเนี่ย เออคุณแซมต้องแบบไอ้นี่ผมหนีได้ถ้าผมมีหายตัว ล็อกปุ๊บผมหนีเลย แล้วมันมี skill หนึ่งของอาชีพผมเนี่ยแบบงัดแรง แล้วก็บุ้มเนี่ย ทีเดียวตายดุม เฮ้ยพลังใกล้กันสู้สนุกแต่ต้องหลบดีๆห่างกันหมื่นหนึ่งสู้ไม่ได้เลย หรือไม่คุณแซมก็เข้าไปคอมไปสู้กับบอทก็ได้ในลานที่มันฝึกอ่ะมันจะมีลานของเกมเนี้ยมันจะเอาตัวละครเรามาฝึกเว้ยแบบเราจะเล่นเป็นอะไรก็ได้นะตีบอทเราจะเป็นตัวเราแล้วไปตีบอทก็ได้ แล้วไปฝึก มันจะสอน combo เป็นทีละ step step ไปฝึกเล่นได้ มันเป็นลานอยู่ จำไม่ได้แล้วเข้าตรงไหนลาน
ตอนนั้นฝึกไว้แต่